ไม่มาคว้าเร็วตัวเดียว
ไม่รู้แต่ว่ามึง
เออ เราคุย เออมันนี่น่าวะ
ฮัลโหลสวัสดีครับเดี๋ยวพวกคุณทำนี่ครับคลิปนี้ มาเลยไปกวินรถน้ำครับ ตรงที่กูเลิกครับ อันนี้เลยครับวิเตอร์ครับโอ้บอกพี่บอก <laughs> ลอยเลยผมตรงนั้นก็เดี๋ยว120 โล อ้วยย้อนลังกาตรงนี้เลยเนี่ย หลังโป๊ก กูเลอร์ก็วิเตอร์ครับมาแล้วแต่ว่ากูเลอร์ตรงนี้ได้ไปกวินเขาครับกันต่อไป <laughs> ต่างกันมากนะไอ้ตรงนี้กับวิเตอร์นะ
มัน
ต่างมากเลย อันนี้ระเบียงกับ ตามขวด โอ้ยโอ้ย มาล่างเบือนนี่ผมตักออกกันติดร่องเลยวะ ตักเองผมหนูอาจารย์ไปอาโม่เลยเห็นเลยบอกว่าไปอาโม่ผมตักเองเลยก็เดี๋ยว
ที่ว่า
เรื่อยๆไม่มีแรงวันนี้เรื่อยๆนะ ซับโดดไหมครับเดี๋ยว มาแลกกันมาแลกกัน ผมมากับทุกคนนี่มาผมมันแต่ว่าท่านต้อง <laughs> ก็ไปเป็นหญิงแต่ว่าท่านอย่า เดี๋ยวกว่ากับได้ เดี๋ยวเวลาปัดเบอร์ผมต้องรับผิดชอบ ผมมากับพี่นี่ใจเคยนี่
ไอ้
ไอ้กับได้แต่ผมมากับพี่ทุกคนเลยนี่ใจเคยนี่
ที่ว่าต้องมารดน้ำตีกันหลาไหม
แต่นี่ไม่ตรงพี่เด้อ
วันนี้
ดูสิเรากองที่เราทำกัน
มาที่ก็ต้มมันนะแต่เวลาเขาตรอมด้วย
อ๋อ
เวลาตรอมด้วยผมต้องรถแต่ตึงบอกว่ารถนี่ แน่นรถนักก็จะมันแน่นไปเองเลย
ใช่ก็น่าว่าต้องมาเนี่ยกัน นี่ได้คนขับแล้วก็ มาขับเล่นสักวันนี้ผมนั่งกลางนี่นอนในบ้านอยู่เลยไม่เคยมาเลยอยาก ให้เข้าไปสักวัน นอนในบ้าน นี่แต่นอนเลยนี่ พอนอนก็ทำแต่ไม่ได้นอน โอเคว่างครับมาได้เลย มาทดสอบกันนี้ก่อนขี่ขับกันดู อันนี้เบรกก็ไม่ไก่กิน โอ้โหจะพอเลยตักไป โอ้รถตักไป <laughs> ตักไปพี่
ต้องพักคนสอง
แล้วกันนู้นเขาว่าเพื่อนเขาคนขับเขาใกล้อะ
เดี๋ยว
เอา เดี๋ยวมึงรู้มั้ง
โย่เอ้ยพวกจะโยวัน โย่แต่เด็กรถน้ำไม่พวก แต่ถ้ามันไปรถไหนมันไม่รู้แล้ว
เนี่ย แกแต่โบไม่อ้อนนอนเอง ครับวันนี้มองตรงมันก็ไปโกรุนรับมันเลย แย่แกตายแต่รถไม่ไป
มัน ดื้อไว้มันดื้อไว้ เก็บเป็น
กันนู้ นายจบตู้มาเลยว่า แกไปบิดมันก้าวลบแล้ว วันได้ออกไม่มากแล้ว
วิ่งรถด้วยนะ
มันวิ่งรถแล้วว่าโอ้แรงแรงร้อยจังหวะ ไปตอนดินแกว่าโอ้โดดเดี๋ยวหลักเกีย แรงร้อยนี่ แต่ถ้าวิ่งล่างเดินมันไม่รู้นะผมว่า ผมก็ไม่แน่ใจวิ่งล่างเดินว่าไอ้หลงมันแหลงรู้ไหมเพราะไปปิดมันลบมัน แต่ประหยัดแกว่าวันปั้นนี่แกตอนดิน วันปั้นก็ไม่เม็ด
มากันรถก็ อ๋อเลยตอนนั้นรถ
มัน ก่อนฟังกันคือไม่เม็ดนะมัน กันเดี๋ยวผมใกล้ไปแล้วกันดีกว่ากันเดี๋ยวผมใกล้เพื่อน แกไปบิดมันน้ำมันลบเรื่องว่าการรถอย่างแรงร้อย แกปาไปตอนดิน
จ้องเจ็ดตายเลยว่าผม อันนี้กดเบอร์นี่รู้เลยมันรู้ตึ้งไงตาย
กันนี่ก็หัวปืนนี่รู้เลยฮะยังไม่ไป ดังแต่ต่อ <laughs> แต่กันนู้โอ้อย่าต้องกดมากนี่
เลย
พอลงเยอะกันนู้ครับกันนี่ลาเลยผม เหมือนไกลๆว่าเหมือนไม่โก้นี่ เหมือนเราครับโป้ ไอ้รุ่น8เดียวรุ่น7รุ่น8แล้วมาลงรุ่น3มัน ไปนี่เลยว่าเลยว่าเลย ว่าเลย อย่าไปอุตายนี่ อุตายนี่ก็เอ็มเนี่ย ห่วงไปเองเลยนะ
ไม่กับกดเบอร์นี่รู้นะ
เออ <laughs> ตามร่างตามบ่วงนี่ก็รู้ตัวได้ตึงไหม นัวมันบอกแล้วหน้าหวาเต็ม ไปยังไหมมันบอกแล้วหน้าหวาเต็ม <laughs> ลอนแลบาเวอร์จานี้ไม่อย่าเต็ม
ช่วยกันเนี่ย ช่วยกันไปยัง
มัน
ชื่อพี่นะ ไปยัง
เออนี่
บอกขึ้นนะยัก พูดเลย ถูกหน้าลิ้นนะเบา แรงแปลบเลย
อย่างนี้กล้องนู้ไม้กล้องรัตดาไม้ อีโน่รัง อีโน่รังนะ อีโน่รัง ก็ซับหยกเลยนี่แต่ว่า
ก็เป็นอย่างรับยกหนาแล้ว
ไม่
นี่โดนนอกที่จะเป็นไม้ว้าว
<laughs> ร้านมันก็ลงอยู่ก้อง <laughs> ร้านตรงมั่งต่ำมั่งอยู่กันดิ <laughs> ก็บีบตัวเวลาแม่ไม้ดูกันเนี่ย จริงกันเนี่ยกูบีบกูหลุกหน้ากูแม่ไม้ได้มาในกันนี้ เออใหญ่ดูนี่กูครับ บ่อยล่างก็เห็นหน้ายาดูครับใหญ่กู
แรงแล้วแรงแล้ว
ไปเร่ง โอ้มีอีกอาจารย์เหรียญด้วย แต่งได้เลย ก็รออย่างไรยับปืนรู้แล้วรถไม่ไป <laughs> ต้องตามใจครับรถเนียนถ้าว่าเดินไปอัดเหลงตามรอบ เล่นตามเพื่อนคือว่าเราจะเหนื่อยเองครับพี่เราจะเหนื่อยเองเราต้องไปตามรอบมันไปแต่ไหนไปแต่วันได้แต่ไหนก็เอาแต่วัน รถมันจะไม่ไป
ต้อง เรื่อยๆนี่
ต้องเรื่อยๆ คือไปนุกตามเพื่อนไม่ได้ก็เพื่อนก็เร่งมา ก็เราต้องที่จริงแต่ว่ารถ มันจะไม่ไป <laughs> นี่ก็ต้องไปตามรถมัน ไปอัดไปตามเพื่อนไม่ได้ อัดไปกับมันอยู่เนี่ยวิ่งอยู่ตอนนี้นี่ ซึ่งอัดมาก็ เต็มเดเลยเนี่ยวิ่งอยู่ตอนนี้นี่ บ่ต้องเท่บ่ที่แล้วรอบเกียร์รอบเหลืองรอบ กวางใต้มันจ้า
เอามาเอาต่อมา ไปหน้าขวานเยอะแล้วกัน
<laughs> เป็นด้าเหรอเป็นด้าพัน เล็กไอ้หนุ่ยเล็กเดี๋ยวเล็กไม่กินนั่น ต้องเล็กจังเล็กไปก่อน
วิ่งมาร่างช่วยได้กันนี่
เออ
ไม่ไรมา
ดังฟี่ฟี่ฟี่เดี๋ยวไม่อยากกินนี่ แต่ถ้ามันกินมามันกินครับแต่ว่ามันไม่โยทีเดียวมัน ต้องที่ก็ไม่โยเลยนี่ต้องเยี่ยมมาเด็กเลย โลลงขวดนั้นผมลงเกียร์ร่องเลยวังนี้ อย่าลงเลยเกียร์นึง แรงเกียร์นึง บอกครับรายวันมันก็ก้ามือนิ่งรถ
คือเรื่องอะไรดี
มันมาบอกครับรายวันมันก็ก้ามือนะ
เป๊ก เดี๋ยวก้าวโจเป๊กลุกเพื่อเป๊กเลย
บางเดียวผมลงเกียร์ดำ บางเดียวก็ลงเกียร์ดำ บางเดียวก็ลงเกียร์ร่องแต่เกียร์นึงไม่ลงแล้วผมกันนี้ไม่ลงแล้วเกียร์นึง ลงกว่านั้นแต่นู้นลงเกียร์นึง มันอื้อเร่งเหลืองมันอื้อเร่งลงเกียร์นึง ลงร่องตามร่องตามไปเลย
จะจำมาว่า
ที่มันผมบอกไม่เลียใจนั่นผมไม่เล็กเด็กเลย ไอ้เล็กเด็กเลยแกเวียงว่าออกไปเลย อามมาอยู่ในระยะประชิด
เที่ยวเรา ก็ทำมาไว้รู้นะ
สติ๊กเกอร์ตึงปีลงจนแล้วมาไม่รู้ดู
จง
เออ เนี่ยตรงเดี๋ยวนี้เดี๋ยวปนเหรียญกันเดี๋ยวเกิดที่30 บาท
จงไปนะ
กะตรง30 บาท กะดิ
ไปจงไปนะ
ตรงไป ตรงนี้ กะดิเกอร์ไปนาริบ เวลา10ก็ตรง แปด30 80
อีกา
เบาๆในนี้ต้องเบาๆกับในนี้กรุณาขี่ช้าๆในนี้ ผมไหวได้คลิปกินข้าวแล้วคลิปนี้ กินข้าวกับผีหลงกุ้ง <laughs> เคยเลยมั้งไม่รู้ <laughs> กินข้าวผีหลงกุ้ง ผีหลงกุ้งไม่ปักแต่ว่าไม่ชอบไม่กินปัก <laughs> เนื้ออย่างเดียวผีหลงกุ้ง
โอ้หลอดนะผมใช้ลำตัมไหม
โอ้ วันป้ารอดเนี้ยตายอาเทียดำตอม
ฮ่า
ยันไม่บักตำเลย
วันร่องเดียวนะเลยน้อย
เออ นะมีว่าไอ้นี่มันเป็นตรงว่ามันรู้จักลอกอาจารย์เหรียญขึ้นไปก็เหมือนนู่นว่ะ ผมไม่ใหญ่ลอกผมมาไอ้อาจารย์ว่าแกไปหาหมอ อาจารย์ว่าแกไปหาหมอนี่แกไม่ได้มาตักลิ้นนั่นซึ่งก็ผมมาอาจารย์ ที่ไม่แกได้มานั่นอาจารย์เหรียญเออวันนี้เล่นว่าแกไปหาหมอ ถึงขึ้นก็เหมือนนะ ผมขึ้นไปถึงรถหมากมาที่จอผมลงมาตักเองเลยนี่ ฮะ ไม่รู้ ไม่รู้ ตักเองมั้งเราตักเองได้ ไม่เสียเวลา ผมบางนี่พอ นั่นนะผมตักเองเราได้เดียวแล้ว โอเคคลิปนี้ bye bye ครับตั้งนานแล้วพี่น้อง bye bye ผมสวัสดีครับ เดี๋ยวว่าใต้คลิปกินข้าวนักคลิปดิเดี๋ยวที่ใครเลยมั่งไม่รู้
นี่ปลาโนต้มไปเตรียมได้มัน
มาเอาจากนี้ก่อน ไอ้นู่นเดี๋ยวเท็ดตานี้ก่อนก่อนไปตานู้น
นั่นไงว่าต้มไปเตรียมได้มัน
ปนปลานู้นไปเลยนะวะ
เดินนู่นนะ
มันยังเป็นเบิ้ลเดียวกันตานู้นครับ เอาเบิ้ลเดี๋ยวนี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าผมมีได้คลิปกินข้าวครับผีลงกุ้งครับผีลงกุ้ง <laughs>